สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินคราม โรซีเนีย กับชัยชนะที่เชลซีกำลังต้องการ สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร 081-335-1942 และ 098-260-4335 และ Line ID @kta56 เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ 90 นาทีกับความจริงครับที่ผ่านมาครับเกมล่าสุดชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ครับ อาจจะไม่ได้ทำให้สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นสั่นสะเทือน อาจจะไม่มีเกมรุกไหลลื่นให้แฟนบอลได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกันทั้งอัฒจันทร์ แต่สำหรับเชลซีนี่คือชัยชนะที่จำเป็นที่สุดในช่วงเวลาที่สโมสรไม่อาจเสียอะไรไปได้อีกแล้ว มันไม่ใช่ชัยชนะที่บอกว่าเชลซีนั้นกลับมา ไม่ใช่เกมที่ยืนยันว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ประสบความสำเร็จ นี่คือชัยชนะที่ทำให้เชลซียังมีพื้นที่หายใจและสู้ต่อไป และสำหรับเลียมโรซีเนียนี่คือ 3 แต้มที่ไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติกเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของเวลาความกดดันและปัญหาภายในสโมสร ฉากหลังของคืนที่ไม่สงบครับ ก่อนเสียงนกหวีดจะเริ่มเกมครับ ภาพที่ปรากฏนอกสนาม อาจจะดูเล็กน้อยครับ แฟนบอลราว 100-200 คน รวมตัวกันประท้วงหน้าสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะครับ อาจจะดูเหมือนไม่ใช่ม็อบใหญ่อะไรครับ แต่ก็ไม่อาจมองข้ามได้เช่นกัน มันไม่จำเป็นว่าเรื่องของจำนวนนั้นมันเท่าไหร่ แต่มันคือสัญญาณที่ส่งเสียงว่าแฟนบอลนั้นเริ่มไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ มาตั้งแต่ช่วงหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เพลงเชียร์ตอนนี้ไม่ใช่เชียร์ครับ ตอนนี้เป็นเพลงประชดประชัน มีเสียงเรียกชื่อของโรมันอับราโมวิชเจ้าของสโมสรนะคนเก่าก่อนจะเปลี่ยนยุค จากคนที่เคยเชียร์เคยรักอย่างอับราโมวิชตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเสียงต่อต้านครับกลุ่มเคียเล็กแคปิตอลแล้วก็ทอตโบลี่ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ ถี่ขึ้นเรื่อยๆ และแทรกซึมลึกขึ้นในบรรยากาศรอบๆสโมสร ต้นตอของปัญหาทุกอย่างเรียบง่ายครับแต่โหดร้ายนั่นคือเรื่องของผลงาน ตอนนี้เชลซีเก็บชัยชนะที่ยากเย็นมากๆครับไม่สามารถคว้า 3 แต้มได้ เอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย5เกมแล้ว ก่อนจะถึงเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ การเปลี่ยนผู้จัดการทีมเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แฟนเชลซีต้องเฉลิมฉลองในวันปีใหม่ เสียงเชียร์สนับสนุนเอนโซมาเรสกาจากแฟนบอลยังมีอยู่ครับ อันนี้คือภาพสะท้อนของความไม่มั่นใจกับทิศทางของสโมสร คุณไม่พอใจคุณควบคุมใครไม่ได้คุณปลดออก เชลซีกับสถานการณ์แบบนี้ของเลียมโรซีเนียร์นัดแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกเขาไม่ต้องการฟุตบอลที่มันสวยงามแต่เขาต้องการผลลัพธ์เลียมโรซีเนียร์เข้ามาในบ้านที่มันไม่สงบ แน่นอนมันไม่ใช่ทุกคนที่ต้อนรับครับ ไม่ใช่ชื่อของกุนซือที่แฟนบอลเรียกร้อง ไม่ใช่กุนซือระดับรางวัล ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังก่อนหน้านี้ ไม่ใช่คนที่สื่อคาดหวังว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ทันทีแต่เข้ามาในจังหวะที่เชลซีเนี่ยต้องการความมั่นคงฉะนั้นตัวเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะตกเป็นเป้าโจมตีแต่ความเป็นจริงคือถ้าแพ้แรงกดดันทั้งหมดก็จะเทเข้ามาหาเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดจึงไม่ใช่แค่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกแต่มันเป็นบททดสอบในการเอาตัวรอด บอลถ้วยเอาทำได้ดีครับผลงานไม่แย่แต่ในลีกนั้นอีกเรื่องหนึ่งตั้งแต่เริ่มเกมมารูปแบบนั้นบอกทุกอย่างชัดเจนครับเชลซีไม่ได้ครองเกมแต่เล่นแนวรับต่ำแบ็กสองข้างไม่ดันขึ้น กองกลางเน้นคุมพื้นที่เฝ้าระวังกลายเป็นว่าฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่กล้าเล่นครับ ครองบอลเข้าใส่ pressing พาบอลเข้าแดนสุดท้ายเควินชาเดอร์ได้รับโอกาสตั้งแต่ช่วงต้นเกมมิเคลดัมการ์ดมีจังหวะหวาดเสียวมีจังหวะที่เปิดป้อนให้เพื่อนได้ลุ้นทุกจังหวะที่เกิดขึ้นกลายเป็นทีมเยือนครับแฟนเชลซีรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้าหาพวกเขาอันนี้เกมเล่นในบ้านด้วยซ้ำเชลซีพยายามที่จะเล่นไม่พลาดลดความเสี่ยงครับไม่ได้เล่นเกมซับซ้อนครับเล่น mid block บล็อกตรงกลางให้แน่นรักษาระยะห่างระหว่างแนวรับกองกลางนี่บีบแคบเลยปล่อยให้คู่แข่งครองบอลออกไปด้านข้างปิดพื้นที่ตรงกลางอย่างเข้มข้นเลยครับนี่คือฟุตบอลแบบที่แฟนบอลต้องมีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเชลซี ในความเป็นจริงก็คือเชลซีนักเตะหลายคนไม่สมบูรณ์มีความไม่ฟิตเกิดขึ้นฟุตบอลของเชลซีในเกมนี้จึงเน้นไปที่ความปลอดภัยประตูแรกครับเกมทั้งเกมมีจังหวะแค่จังหวะของเจาเปโดในนาทีที่ 26 ไม่ได้มาจากการครองบอลและขึ้นเกมมาด้วยซ้ำครับแต่มาจากการ pressing ความผิดพลาดของแนวรับของเบรนท์ฟอร์ด และการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม ได้บอลมาเปโดไม่คิดมากครับไม่รีรอครับยิงแรงและเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่เบรนท์ฟอร์ดไม่มีในเกมนี้นั่นคือความเฉียบขาดหลังจากขึ้นนำเชลซีก็ไม่ได้เร่งเครื่องไม่ได้เปิดเกมรุกเข้าใส่ไม่ได้พยายามที่จะปิดเกมนี้ครับด้วยการบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องอันนี้แหละที่แฟนบอลอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบที่อยากได้เชลซีเล่นคุมพื้นที่มากกว่าควบคุมบอลครับ ภาพที่ออกมาก็เบรนท์ฟอร์ดก็ยังบุกเข้าใส่มีโอกาสมีลูกยิงมีเสียงฮือฮาแต่ที่มันยังไม่เลวร้ายสำหรับเชลซีคือจังหวะสุดท้ายของเบรนท์ฟอร์ดไม่เฉียบขาดไม่เฉียบคมผู้รักษาประตูคือหัวใจครับโรเบิร์ตซานเชสวันนี้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาทำให้แผนของโรซิเนียวันนี้มันประสบความสำเร็จกับการเซฟลูกสำคัญ มี big save มีการอ่านทางลูกยิงการออกมาปิดมุมในวันที่เกมรับดูจะไม่สมบูรณ์แบบกูกูเรย่าดูต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะมากตั้งแต่ไม่มีมาเรสกาโรเบิร์ตซานเชสทำให้ทีมคว้าชัยชนะต้องพูดคำนี้ได้เต็มปากและการถอดอเลฮันโดกานาโชออกกับแฟนบอลไม่พอใจแน่นอน เหมือนถอดเกมลุกออกแล้วส่งตัวกองกลางอย่างอันเดรซานโตลงมาแฟนบอลอยากให้ลุยอยากให้บุกเพราะว่าคือมีภาพจำอยู่แล้วสมัยที่มาเรสกาอยู่พอเล่นแบบตั้งรับแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แต่สุดท้ายรางวัลของความอดทนครับมันอาจจะไม่ได้จบเพราะว่าเชลซีบุกแต่มันจบเพราะคู่แข่งพลาดจ่ายช้า ความวิ่งเพรสไม่หยุดความมุ่งมั่นความขยันของเลียม ดีแลปทำให้เชลซีได้ลูกโทษที่จุดโทษและก็เป็นโคล พาลเมอร์ครับความนิ่งของโคล พาลเมอร์นะทำให้เชลซีจบเกมนี้ได้ครับคลายความกังวลทั้งหมดหลังเกมโรซีเนียร์บอกว่านักเตะหลายคนไม่ฟิตไม่เต็มร้อยนี่คือเหตุผลที่เขาจำเป็นต้องเล่นเกมแบบนี้ ในตารางคะแนนนี่คือ3แต้มที่พาเชลซีขยับอันดับขึ้นมาอีกครับลดเสียงรบกวนลดเสียงวิจารณ์รักษาเส้นทางการลุ้นแชมป์ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกขออภัยไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วก็ซื้อเวลาให้กับกุนซือผู้มาใหม่ มันอาจไม่ใช่ชัยชนะที่ประกาศการกลับมาของเชลซีไม่ใช่เกมที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นแชมป์สโมสรโลกครับแต่มันทำให้การเปลี่ยนผ่านยังมีโอกาสเดินหน้าต่อไปได้ในวันนี้ทุกอย่างยังไม่พร้อมเลียม โรซีเนียร์เลือกที่จะอยู่รอดไปทีละเกมแบบนี้มันคือชัยชนะในโลกของความจริงในเวลาที่เชลซีมีปัญหาภายในแฟนบอลไม่ถูกใจชัยชนะเท่านั้นที่จะเปลี่ยนความคิดของแฟนบอลได้ ชนะเกมนี้เพื่อปิดเสียงวิจารณ์นอกสนามและนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะสวยงามสำหรับตัวของเขาเองกับเวทีพรีเมียร์ลีกบทบาทการคุมทีมเชลซีเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ แต่เพื่อนๆแฟนเชลซีรู้สึกยังไงเกมที่เห็นเชลซีภายใต้การคุมทีมของโรซีเนียร์มันจะยังไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาแน่นอนครับ เขาจะยังไม่ใส่หลัง3ที่เขาถนัดเขาจะค่อยๆใช้ทีมนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวตัวตนเขาจะค่อยๆถ่ายออกมาปล่อยออกมาเรื่อยๆนะผมว่านี่คือเรื่องดีไม่ปรับเปลี่ยนเกินไปแบบรวดเร็ว นะค่อยๆเก็บไปแบบนี้ครับชัยชนะนัดนี้สำคัญมากๆจริงๆแฟนบอลสิงห์บลูคิดเห็นอย่างไรร่วมพูดคุยกันหน่อยครับหากคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ